สวัสดีเพื่อนๆชาว Holysai ทุกคนนะครับผมทีมงาน Holysai ขออวยพรให้เพื่อนๆมีความสุขในช่วงวันปีใหม่ที่จะถึงนี้ และในวันนี้ครับเรามาพบกับเทปรีวิวสินค้าน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาที่ Holysai ได้สดๆร้อนๆด้วยการป้ายยาจากเพื่อนๆเราได้เอามาจำหน่ายกับชุดหูฟัง Melody Wings Venus ที่นักวิจารณ์ต่างประเทศพูดถึงกันอย่างมากเพราะเป็นเพชรเม็ดงามที่ไม่มีใครพูดถึงรายละเอียดจะเป็นยังไงเรามาติดตามชมไปพร้อมกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหากันฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามกันให้ด้วยนะครับผมโอเคถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเราตามไปดูพร้อมกันเลยโอเคปะลุยกันและนี่คือชุดหูฟังแบรนด์ใหม่ที่เพิ่งเข้ามา Holysai สดๆร้อนๆกับชุดหูฟัง Melody Wings Venus ซึ่งที่มาที่ไปครับจากงาน BAV 2025 ที่ผ่านมามีเพื่อนๆชาว Holysai ของเรานี่แหละครับได้นำตัวชุดหูฟังรุ่นนี้มาให้ทางเราได้ฟังและได้นำความคิดเห็นมาเข้าประชุมกับทีมงานจนทำให้เราได้ดิวโดยชุดหูฟังจาก Melody Wing เข้ามาในไทยซึ่งต้องบอกเลยครับว่าชุดหูฟังรุ่นนี้ในเมืองนอกบูมมากๆซึ่งนักรีวิวต่างประเทศหลายๆช่องได้ตั้งฉายาให้ชุดหูฟังรุ่นนี้ว่าเป็นเพชรเม็ดงามที่ไม่มีใครพูดถึงซึ่งในส่วนของสเปคของตัวชุดหูฟังก็ไม่ธรรมดาเลยโดยตัวชุดหูฟัง Melody Wing Venus ครับเขาจะเป็นชุดหูฟัง In-Ear Monitor 4 Driver โดยจะเป็น Driver Dynamic 1 ตัวและ Driver BA อีก 3 ตัวโดยทาง Melody Wing ครับเขาได้เลือกใช้ Driver Dynamic ขนาด 10 มิลลิเมตรที่ภายในตัว Driver ครับเขาจะใช้ Diaphragm เคลือบด้วยเบริเลียมที่มีความบางและยืดหยุ่นทนทานต่อแรงสั่นสะเทือนในการขับโดยจะทำงานร่วมกับชุด Driver BA ที่ทาง Melody Wing ได้ทำการพัฒนาขึ้นมาเองบวกกับเทคโนโลยี Crossover 3 ทิศทางที่ทาง Melody Wing ได้ทำการพัฒนาและปรับจูนให้เนื้อเสียงมีความเข้ากันในแต่ละย่านได้อย่างลงตัวในส่วนของการออกแบบตัวชุดหูฟังครับตัว body ชุดหูฟังเขาจะขึ้นรูปด้วยเทคโนโลยี 3 มิติเป็นวัสดุเรซินโดยด้านหน้าจะประกบด้วยวัสดุไม้เพื่อเสริมความสวยงามให้กับตัวหูฟังโดยตัวหูฟังครับเขาจะรองรับกับสายสัญญาณในรูปแบบ 2 พินขนาด 0.78 มิลลิเมตรซึ่งตัวชุดหูฟังครับเขาจะรองรับการถอดเปลี่ยนสายได้โดยสายสัญญาณที่ทาง Melody Wing ได้ให้มานะครับผมเป็นสายสัญญาณเนื้อทองแดงชุบเงินแบบ OCC แบบถัก 4 แถมยังเคลือบด้วยลิสเพื่อป้องกันการเกิดคราบเขียวเมื่อใช้เป็นในระยะเวลานานแถมตัวสายยังสามารถถอดเปลี่ยนหัวสัญญาณได้วิธีการก็ง่ายๆครับแค่เพื่อนๆเอาสายสัญญาณมาเสียบเข้ากับหัวสัญญาณให้ลูกศรตรงกันจากนั้นก็หมุนล็อกหัวสัญญาณเท่านี้ชุดหูฟังก็พร้อมใช้งานได้แล้วเดี๋ยวตัวสายสัญญาณครับเขาจะรองรับกับหัวสัญญาณในรูปแบบ 3.5 มิลลิเมตรแบบ balance 4.4 มิลลิเมตรและแบบ USB Type-C เรียกได้ว่าทาง Melody Wing ได้ให้หัวสัญญาณมาแบบครบๆทำให้รองรับการฟังเพลงได้ทุกรูปแบบมาดูในส่วนของน้ำหนักของตัวชุดหูฟัง Melody Wing Venus กันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวตัวชุดหูฟังครับจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 11 กรัมเท่านั้นถือว่าเป็นชุดหูฟังที่มีน้ำหนักกำลังดีเลยทีเดียวโดยในส่วนของสายสัญญาณจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 20 กรัม และเมื่อประกอบร่างตัวชุดหูฟังและสายสัญญาณเข้าด้วยกันครับ น้ำหนักรวมของตัวชุดหูฟังจะอยู่ที่ 31 กรัม ถือว่าเป็นชุดหูฟังที่มีน้ำหนักกำลังดี แถมตัวสายยังม้วนจัดเก็บง่าย ทำให้สามารถพกพาออกไปใช้งานข้างนอกได้แบบสบายๆ มาดูในส่วนของอุปกรณ์ที่ทาง Melody Wing ได้ให้มาภายในกล่อง ซึ่งเมื่อเราเปิดกล่องออกมาครับ ก็จะเจอกับตัวชุดหูฟังอยู่ภายใน ซึ่งเมื่อผมได้ลองจับตัวหูฟังครับ ความรู้สึกอย่างแรกเลยคือ ตัวหูฟังมีน้ำหนักที่เบา ด้านหน้าตัวหูฟังมาพร้อมลวดลายเนื้อไม้ สลักกับโลโก้ Melody Wing สีเงินได้อย่างสวยงามซึ่งตัว body ของตัวหูฟังครับเขาจะเป็นวัสดุเรซินสีดำเงามัน มาพร้อมท่อนำเสียงที่เป็นวัสดุโลหะในส่วนของอุปกรณ์อื่นๆ ที่ทาง Melody Wing เขาได้ให้มานะครับก็จะมีชุดสายสัญญาณแบบ 2 พินขนาด 0.78 มิลลิเมตร 1 เส้น และหัวสัญญาณที่ให้มาแบบครบๆถึง 3 แบบ กล่องเก็บชุดหูฟังแบบหนังให้อีก 1 ชิ้น รวมไปถึงชุดจุกหูฟังเนื้อซิลิโคนให้อีก 2 ชุด รวมไปถึงอุปกรณ์แปรงและผ้าสำหรับทำความสะอาดตัวชุดหูฟัง คู่มือการใช้งาน และนี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดภายในกล่อง Melody Wing Venus แต่ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับล็อตการผลิตณเวลานั้นโดยในส่วนของแนวเสียงของชุดหูฟัง Melody Wing Venus นะครับผม ภาพรวมครับเขาจะเป็นชุดหูฟังที่ฟังสนุกและเข้าถึงง่าย ด้วยเนื้อเบสที่มีความกระชับมวลหนากำลังดี ลงได้ลึก speed เบสปานกลาง เป็นเนื้อเบสที่ฟังสนุกแต่ไม่ลุกเร้าจนรู้สึกอึดอัด โดยจะโดดเด่นด้วยย่าน mid bass ที่ขับออกมาได้อย่างมีจังหวะ ตอบโจทย์เพื่อนๆที่ชอบฟังเพลงแนวป๊อป ร็อก J-pop anisong และเพลงตลาดทั่วๆไปก็ตอบโจทย์การฟังเพลงได้เป็นอย่างดี รวมไปถึงย่านกลางที่มีความชัดเจน ใส เคลียร์ ทั้งเสียงร้องและเสียงดนตรีที่ขับออกมาได้อย่างสมดุลและเป็นธรรมชาติ ในด้านเสียงแหลมเขาจะมีความชัดเจน สดใส เป็นปลายแหลมที่มีความนุ่มนวล เนื้อเสียงมีความ smooth และฟังสบาย สามารถดึงรายละเอียดของเนื้อเสียงออกมาได้อย่างชัดเจน ปลายแหลมลากไปได้ไกล เนื้อเสียงมีความเป็นประกายอย่างชัดเจน ในด้านเสียงร้องครับเขาจะแอบนำขึ้นมาเล็กน้อย มีความโดดเด่นโดยเฉพาะเสียงนักร้องผู้หญิง ตัวโน้ตมีความชัดเจน เนื้อเสียงมีความสดใส ฟังสบาย และให้ความสมดุลของเนื้อเสียงได้อย่างเป็นธรรมชาติ รวมไปถึงเวทีเสียงที่มีความกว้าง สามารถแยกเสียงร้องและเสียงดนตรีออกจากกันได้เป็นชั้นๆ ได้อย่างแม่นยำทั้งตำแหน่งและทิศทางของเนื้อเสียงที่ถูกจัดวางได้อย่างมีมิติ ซึ่งถ้าเพื่อนๆชอบชุดหูฟังที่เบสฟังสนุกและให้เสียงร้องที่เด่นนำชัดเจน Melody Wing Venus เป็นชุดหูฟังที่ตอบโจทย์เพื่อนๆได้อย่างแน่นอน โดยรวมครับหลังจากที่ได้ลองตัวชุดหูฟังมาระยะหนึ่ง ผมรู้สึกว่าตัวชุดหูฟัง Melody Wing Venus เป็นชุดหูฟังที่เขาปรับจูนให้เนื้อเสียงเข้าถึงง่ายมากๆ โดยเฉพาะเนื้อเบสที่มีความแน่นกระชับ มีจังหวะที่ฟังสนุกแถมยังคงให้รายละเอียดของเนื้อเสียงร้องที่มีความชัดเจน บวกกับเสียงในย่านแหลมที่มีความนุ่มนวลสะอาดและฟังสบาย ซึ่งผมไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมนักวิจารณ์ต่างประเทศถึงได้ชื่นชมชุดหูฟังตัวนี้เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นชุดหูฟังที่ขับง่ายแถมยังให้สายสัญญาณคุณภาพที่พร้อมใช้งานในการฟังเพลงได้อย่างเต็มรูปแบบในราคาสุดคุ้มเมื่อเทียบกับคุณภาพเสียงและอุปกรณ์ที่ให้มา เพื่อนๆสนใจครับไว้มาสอบถามรายละเอียดจากทีมงาน Holysai ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ กับชุดหูฟัง Melody Wings Venus ตัวนี้ แวะเข้ามาพูดคุยและแสดงความคิดเห็นกันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามเทปจากทางเรามาโดยตลอด และทีมงาน Holysai ขออวยพรให้เพื่อนๆมีความสุขในวันปีใหม่ที่จะถึงนี้ ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีหน้า ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณเจอกันใหม่ในปีหน้า สวัสดีครับ